วันนี้ก็จะทำการปูผาค่ะพี่น้อง ดินขอบๆนี่เราก็ต้องแต่งให้เรียบนะคะ พี่น้อง ถ้ายังมีหินมีหากไม้ยังสิก็มีสิทธิ์แทงผายางเฮาได้นะคะ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ประสบความจำเร็จแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันที่เก่าค่ะ กับผู้จัดการแหวคนสวย <laughs> พี่น้องคะมื้อนี้เป็นวันพักผ่อนของผู้จัดการค่ะนะคะ วันพักผ่อนของผู้จัดการนี่ก็คือได้อยู่ในสวนนะคะ พี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเมืองการปูผ้ายางค่ะ พอดีเพิ่งขุดคลองไส้ไก่นะคะคลองไส้ไก่นี่ขุดด้วยมือนะคะ พี่น้อง <laughs> แล้วจะพาพี่น้องว่าไปเมืองนอกมาผู้จัดการปูผ้ายางแบบใดค่ะ พี่น้อง <laughs> ยางอยู่ในสวนแดดอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ ต้นไม้กำลังเขียวกำลังงามนะคะ พี่น้องข้าวเช้าก็เพิ่งได้กินนะคะนี่ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน โอ้ตั้งแต่ว่างระบบน้ำนะคะตั้งแต่มีโซลาร์เซลล์ค่ะ พี่น้อง สบายขึ้นแห้งค่ะ หมุนติวติวเลยทุกหม่องค่ะ พี่น้องเฮาบ่นี่เป็นการประหยัดเวลาได้หลายแห้งคือเวลาของเขาสามารถเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้นะคะ พี่น้องนี่ค่ะ โซลาร์เซลล์สามแผงนะคะไปไปเมืองบอไปเมืองคลองไส้ไก่ของผู้จัดการดีกว่าเนาะ <laughs> เป็นจังไหนเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดสวนตอนนี้เป็นจังไดนะคะเขียวขจีดีบอรู้สึกว่าช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะหลายๆคนก็เริ่มปลูกผักสวนครัวแต่ว่าผู้จัดการไปเห็นมานี่อู้รู้สึกว่าปลูกได้เขียวขจีแห้งงามอีหลีค่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นโซนที่สามนะคะพี่น้อง โซนที่สามโซนสุดท้ายไหมไก่กำลังเขียวงามนะคะ พี่น้องคลองไส้ไก่เราก็จะอยู่ทั้งผุ่นค่ะคลองไส้ไก่เราอยู่ทางโน้นนี่ค่ะ สะสมพันธุ์กล้วยไว้นะคะ พี่น้องว่างสปริงเกอร์เรียบร้อยนะคะ ประหยัดเวลาในการรดน้ำต้นไม้ได้ดีแห้ง แค่มาเปิดไว้เนาะค่ะเนาะเราจะคุ้มฟางเต็มพื้นที่ค่ะพี่น้องนะคะเราก็จะปลูกสลับด้วยไม้ผลนะคะ อยากกินหยังก็ปลูกแบบนั้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาเมืองเนาะฮัลโหล <laughs> ทีมงานล่อปูผายางค่ะพี่น้อง เป็นจังไดอ้ายกินข้าวเช้าไป
กินแล้ว
กินแล้วเช้าเราบ่เป็นบอกเป็นหวัดนะ ย่าง <laughs> คือเลี้ยงไว้โดนแท้ นี่ค่ะพี่น้องผ้ายางนะคะ ผ้ายางนี่แบบแบบหนาเลย
แต่ได้คุณจะย้ำ
ม้วนละพันห้า นี่ค่ะพี่น้องคล้อง คลองไส้ไก่นะคะ สิปูแล้วบ่ละเฮ้ามื้อนี้ เอาเอาตลับเม็ดกันไก่มานำบ่ล่ะ เรือมีดปาดเลยบ่
สวมด้วย
นี่ค่ะพี่น้องคะ
งานยังสวมด้วย
เป็นหยังเขาต้องเฮ็ดคลองไส้ไก่ค่ะพี่น้องเพราะว่า ต้นไม้ข้างรอบข้างนะคะพี่น้องเขาก็จะได้รับความชุ่มชื้นไปนำได้ผลบุญไปนำว่าซั่นซะเนาะ ต้นไม้ข้างๆนะคะพี่น้องเขาก็จะปลูกด้วยข่าแล้วก็ ดอกกระเจียวนะคะ ต้น บักซีดากิมจู้ ข่านี่เป็นข่าเกษตรแดงไงค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีคลองเนาะค่ะเนาะเฮาก็สามารถเลี้ยงปลาได้ค่ะเลี้ยงปลาปลูกบัวอันนี้คือแผนไว้ว่าจะปลูกบัวนะคะ แผนไว้ว่าจะปลูกบัวประมาณจักเมตรถึงอ้ายเฮานี่
สามสิบสี่
สามสิบสี่เมตรเนาะค่ะกว้างหนึ่งเมตรเนาะ เลิกนี้บ่น่าถึงหาสิบตอนแรกคิดว่าจะเอาหอดหาสิบ เพราะว่าหมองขอบมันเฮาก็ต้องแต่งออกเนาะ ขอบมันนี่เฮาต้องแต่งออกนะคะพี่น้องแล้วก็ให้ให้ต่ำกว่าเอ่อหนาดินนะคะพี่น้องเพราะว่าเวลาน้ำเพิ่นหล่นออกมานะคะพี่น้องเฮาก็น้ำนั่นก็จะได้เป็นความชุ่มชื้นของข้างๆเนาะค่ะต้นไม้อยู่หันก็ก็จะได้ รับผล รับความชุ่มชื้นไปนำนะคะนี่ อันนี้เป็นขุดมือนะคะพี่น้องขุดมือเดียวค่ะนะคะขุดสองคน มือเดียวแล้ว วันนี้ก็จะทำการปูผาค่ะพี่น้อง ปูผาที่จริงอ่ะหลายๆสวนนะคะพี่น้องเพิ่นก็แนะนำว่าปูผาสีขาวก็ได้สีดำก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ผายางเป็น แบบเอ่อแล้วแล้วแต่ทุนของเฮาค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าทุนหน่อยแน่อาจสิใส่ได้บ่หลายปีแน่ <laughs> ถ้าทุนหลายแน่อาจสิใส่ได้โดนแน่ประมาณนั้นนะคะพี่น้องแต่ของผู้จัดการผู้จัดการใส่แบบหนาเลย หนานี่ก็คือ เอ่อ ม้วนละพันห้าร้อยนะคะนี่ค่ะยางมาจนสุด มองนี่ขอบยังสูงอยู่อ้ายนี่ ขอบยังสูงอยู่เด้ นี่ค่ะ ให้มองไปทางโน้น อ้ายว่ายน้ำให้มึงเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาผู้ใดมีมีบ่มีของใส่ไก่ค่ะพี่น้อง ขอภาพเนี่ยเด้อค่ะใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยค่ะ เอามาแชร์มึงค่ะพี่น้องเอามาอวดกันแน่ บางที่มันก็งามไผงามมันนะคะ พี่น้องเฮ็ดด้วยใจเฮาอยากได้ค่ะ พี่น้อง ขนาดเฮากินข้าวแต่ละมื้อเฮายังแบบว่าอยากกินอีหยังที่เฮามักเลยเนาะมื้อนี้อยากกินป่นปลาอยากกินตำแจ่วอยากกินทอดไข่ก็ยังขึ้นอยู่กับเจ้าของนะคะ เพราะว่าการขุดคลองคือกันค่ะพี่น้องเฮ็ดเอาตามที่ใจเฮาอยากได้นะคะ เฮ็ดเอาตามที่ใจเฮาอยากได้ ของผู้จัดการนี่อยากได้เทิงแนวตรงแนวโค้งนะคะ พี่น้องแต่ว่า แนวตรงนี่ตอนที่แรกนี่ผู้จัดการปลูกข่าแล้วก็ เอ่อ เขาเอิ้นหยังอ่ะดอกกระเจียวค่ะพี่น้องก็ได้เอาออกนะคะนี่นี่แถวนี่ปลูกกระเจียวกับ ข่าค่ะแต่เขาเป็นพืชที่ สามารถย้ายไปแล้วก็บ่บ่ค่อยมี เอ่อเขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ การตายนี่คือหน่อยนะคะ <laughs> การตายจะหน่อยนะคะ โอกาสรอดเยอะนะคะก็เลยเด็ดต้องเอาออกแต่ถ้าให้ใหญ่บอกสีดานี่คือสิยากนิดนึงค่ะพี่น้องโอกาสรอดก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็วางแผนเอาเฮาก็มาคิดเมืองว่า ใหญ่อันใดมันค่อยสิโอกาสรอดหลายกว่ากัน นี่ค่ะเฮาก็ต้องขุดลงอีกนิดนึง ขุดลงอีกนิดนึงนะคะ มองนี้เฮาก็จะเอาผ้ายาง ปูค่ะพี่น้องเอาผ้ายางปู แล้วก็ต้องหาไม้ไผ่น้อยๆค่ะปักปักไว้นิดนึงสินะคะเฮาก็ค่อย เอ่อถมดินนะคะพี่น้องถมดินไปเลย ถมดินรอบขางนะคะ วันนี้เฮาก็จะลองเปิดน้ำใส่เมืองค่ะพี่น้อง
ปรับขอบดินนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ายังมีพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยยังสูงอยู่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง เอ่อดินนี่ต้องเรียบนะคะ พื้นดินนี่ต้องเรียบไม่ว่าขอบหรือว่าด้านล่างค่ะพี่น้อง นะคะ เพราะว่าย่านผ้ายางห่วงสินะคะย่านมีหากไม้หากหยังสินะคะ เช็คให้ดีก่อนค่ะ ไปค่ะ ไปปูผ้ายางกันเลย
นี่ค่ะพี่น้องคะเราก็จะทำการเอาผ้ายางนะคะมาพือ <laughs> มาพือมากางออกเนาะค่ะเนาะ
ห่มขี้ดิน
แล้วเราก็จะมาวัดเมืองว่าเราจะได้ตัดหลายปานใดนะคะพี่น้อง พ่อบ่พ่อก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ผ้ายางนี่ยาวประมาณสามสิบหกเมตรค่ะกว้างสี่เมตรค่ะพี่น้องนะคะเราก็จะได้ตัดออกแล้วก็ตรงที่เราตัดออกเราก็ยังสามารถเอาไป ใส่ประโยชน์ได้อีกนะคะ นี่เราต้อง ลองพือ ลองเทียบดูก่อนนะคะพี่น้อง ภาษาไทยไม่แข็งแรง เดี๋ยวจังหน่อยสิพาพี่น้องย่างไปทางพุ่นแล้วก็แล้วก็จะพางูกลับมาทางนี้ <laughs> ทองคำบ่ต้องมาซอยเขาลูก ไปไปไปอยู่หน้าร้านไป อืมเฮาเอาดินทับทับไว้ก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ นี่เดี๋ยวจะพายางไปเมืองเนาะค่ะเนาะ การวัดนะคะ พี่น้องเฮาก็จะปูขางเดียวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปปูสองขางนะคะ อีกขางหนึ่งถ้ามันเหลือเท่าใดเฮาก็ค่อยเพื่อเพื่อในการทวงน้ำน่วงน้ำลงนะคะ พี่น้องนิดนึงเฮาค่อยตัดนะคะ เบิ่นว่ากะเอาตัดเลยกับโบแมนนะคะ พี่น้อง <laughs> นี่ก็จะมีอานะคะ นี่อาค่ะ อามาซอยค่ะ พี่น้อง แล้วก็จะมีอายสองคนนะคะ อายมาซอย อีหยังละอาย เร็วๆเร็วๆอยากว่ายน้ำแล้วนี่ <laughs> อ่ะสิพาพี่น้องมาเมืองเดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ เอาดินถมๆไว้ก่อนก็ได้นะคะ พี่น้อง เอาดินถมๆไว้ก่อนนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ พี่น้อง แดดแห้งแดดจัดแห้งมื้อนี้แต่ว่าดีหน่อยที่ลมนะคะ ดีหน่อยที่ยังลม ผ้ายางนะคะ พี่น้องถ้าเราใส่แบบหนาเลยนี่สามารถใส่ได้เป็นสิบปีเลยนะคะ พี่น้องเห็นมาแล้วนะคะ แต่ถ้า เขาใส่แบบบางบางๆเลยเนี่ยอาจระยะการใส่งานเขาเนี่ยอาจจะสั้นลงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุนไผทุนมันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ทุนใครทุนมันนะคะ แล้วก็บ่อนี่สามารถขุดด้วยมือก็ได้ หรือเอารถจดหน่อยมาขวาดเทื่อเดียวก็ได้ หรือเอารถ เอ่ออีสมเนาะอาเนาะแต่ถ้ารถอีสมสิบ่ได้หน่อยปานนี้นะคะ พี่น้องรถอีสมนี่
มันสิได้กว้างส่ำหน้ารถ
<laughs> ก็สิได้กว้างซ้ำเอ่อฝานรถ
แทรกเตอร์มันนี่ติ
ซ้ำอันนี้เพิ่นนั่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
แทรกเตอร์ยาวส่ำใดก็ได้ส่ำนั้น
อืม การปูผ้ายางนะคะ พี่น้องเคยมีประสบการณ์มาแล้วคือ ปูแบบว่าให้ผ้ายางอยู่เทิงดินนะคะ พี่น้องกรอบค่ะ
โอ้ยเจ้าสิมาเบียดไปเฮ็ดหยังสิเปื้อนนี่ยัง
หมาเบียดค่ะพี่น้อง ทองคำเบียด
ไปต่อยบ่ยัง
เออ การปูผ้ายางนะคะ พี่น้องเคยมีประสบการณ์มาแล้วก็คือเอาผ้ายางนี่คุ้มดิน นะคะ ขอบนี่คุ้มดิน ผลปรากฏว่าผ่านมาสี่ห้าเดือนค่ะ พี่น้องกรอบ กรอบว่าแม่นทอดอันเคยยังอ่ะว่าว่าแม่นทอดหมูสามชั้นพุ่นละค่ะพี่น้อง กรอบแบบนั้นเลยนะคะ คือเอ่ออายุการใช้งานเขานี่จะย่นลงลดลงนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้น ตอนนี้เขาก็เลยมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นวิธีใหม่นะคะ เพราะว่าไปเห็นมาหลายทีเนาะค่ะเนาะ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็แนะนำมาค่ะว่าให้ เอาดินฝังค่ะพี่น้องพี่น้องเอาดินกลบเลยนะคะ กบขอบเลยค่ะ พี่น้อง เอาดินกบขอบนะคะ บัดนี้เขาอยู่ใต้ดินเลย เขาอยู่ในน้ำเลยจังซี่นะคะอายุการใช้งานเขาก็ จะนานขึ้น เพราะว่าเขาบ่ได้โดนแดดนะคะ ผ้ายางก็จะบ่ได้เสื่อมน้ำค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ก็เป็นการปูบ่อของผู้จัดการค่ะพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นอยู่ค่ะนะคะ เพราะว่า บ่อนี้ตั้งใจว่าสิปลูกบัวค่ะ อย่างที่เคยบอกแล้วนะคะ การขุดบ่อนะคะ พี่น้องผู้จัดการแนะนำว่าดินนะคะ ดินขอบๆนี่เราก็ต้องแต่งให้เรียบนะคะ พี่น้องถ้ายังมีหินมีหากไม้ยังสิก็มีสิทธิ์แทงผ้ายางเฮาได้นะคะ แล้วก็ดินในบ่อนี่นะคะ พี่น้องผู้จัดการแบบว่าเอาบักกระจกนะคะ มาทุบทุบทุบให้ดินแตกนะคะ ให้ดินเขาละเอียดจังซี่นะ บางคนถ้าดินเขาเป็นดินเหนียวนะคะ พี่น้องเขาก็จะ แบบว่าเปิดน้ำใส่ก่อนจังซี่นะ แต่ว่าผู้จัดการมันเป็นดินทรายนะคะ เป็นดินทรายไม่สามารถที่จะเปิดน้ำใส่ก่อนแล้วมันจะโกนกักวากเข้าไปนะคะ บ่ได้ค่ะแบบนั้นเนาะ นี่ค่ะกำลังจัดการนะคะมื้อนี้ดีใจแฮงมีอากับอายมาซอยนะคะ เพื่อเนเด้อเพื่อเนเด้อมันสิตุลุดตุลุดลงนะ <laughs> ไอ้ไม่ขอบขอบเจ้าเพื่อจักเส้นน่ะ
มันสุดซ้ำนี่
สุดซ้ำนี่บ่
แม่นครับ
สุดซ้ำนั่นเอาอันอ่าตัดออกไปแล้วแล้วก็เอาแม็ก เอาไอ้เคลื่อนหยังแม็กนะมาเย็บเลยเย็บแล้วก็ต่อออกไปเลยนะจ๊ะ แม่น บ่หมายถึงขอบด้านนี้แม่นี่ด้านเจ้าเหยียบเจ้าเพื่อจักเส้นนี่ บ่เอาขึ้นอีกบ่
มันสุดกับขอบนี่
อืม ประมาณจัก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 
ถ้าเอาขึ้นไปอีกเราก็ต้องได้เกยดินออกอีก
อืมโอเค
ต้องได้เมียนดินออกไปอีกคันสิเอาขึ้นไปอีก
โอเค เพราะว่าเอ่อเคยเมืองสวนพี่แป๊วอ่ะนะคะพี่น้องคือหมองหันที่มันบ่พอจังซี่เพิ่นก็เอาตัวที่มันเหลือนะคะมาเพิ่นก็เอาแม็ก เอาแม็กเย็บเลยเออเอาแม็กเย็บใส่เลยจังซี่นะแล้วก็ต่อออกไป แม่น แบบนั้นก็ได้นะคะ
ยังครับเดี๋ยวต้อง
ทองคำเมืองที่ละค่ะพี่น้องโอ้นี่ละนี่ละค่ะปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเด้อค่ะถ้าแม่นเอาผ้ายางนี่คุ้มดินขึ้นไปนะคะหมามาแลนเล่นเล็บหมานี่ก็แห้งแหลมๆค่ะพี่น้อง เล็บหมานี่ก็ขูดกากวากเลย หัวเลย มันก็หัวเลยค่ะพี่น้อง ที่จริงมีอีกบ่อหนึ่งค่ะพี่น้องที่ล่มเหลวนะคะล่มเหลวเพราะหมา <laughs> หมากระโดดลงน้ำแล้วก็เอาตีนกระตะเกียกตะกายขึ้นนึงสินะคะแล้วก็เฮ็ดให้ผ้ายางเฮา ขาดนะคะพี่น้องขาด อืม อ่าค่อยๆปูออกมา
เอาดินเป็นไงก็
ข้างล่างเขาก็พยายามเพื่อนิดนึงเด้อเพื่อน้ำ เพราะว่าเขาต้องเปิดน้ำลง เขาก็จะดึงน้ำดึงผ้ายางได้บัดนี้ แต่ว่าเราบ่หาไม้ตอกแน่บ่ไอ้ไม้บัดนี้น้ำมันก็สิบ่ดึงบ่ดินมันสิแน่นปานใด
ในในงานอะไรไหมครับ
เฮ็ด
เออเฮ็ดย่านๆไว้จักหน่อยเพื่อน้ำนำนั่นนะบ่แม่นว่าเฮ็ดตึงเลยนะจ๊ะ น้องคะเราก็จะใส่ไม้ไผ่นะคะตอกไว้นะคะพี่น้อง นี่ทำการตัดเรียบร้อยนะคะ การปูผ้ายางนี่ก็ดีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องสำหรับดินทรายนะ ของผู้จัดการนี่คิดว่าดีสำหรับดินทรายค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาบ่ได้ดินทรายนะคะพี่น้องถ้าดินเฮาเก็บกักเก็บน้ำได้จังซี่เป็นดินเหนียวดินหยังจังซี่ก็จะดีเลยค่ะ บ่ต้องมาลงทุนปูผ้ายางคือของผู้จัดการเนาะค่ะเนาะ ของผู้จัดการนี่คือเป็นดินทรายค่ะอยากได้ของใส่ไก่งามๆก็ต้องเพิงผ้าปูผ้ายางนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮา เอ่อเอาน้ำใส่จังซี่มันก็จะพังลงนะคะก็จะบ่สวย อยากได้บ่อสวยๆค่ะก็ต้องลงทุนนิดนึง <laughs> นี่ค่ะก็ตอกเป็นระยะนะคะพี่น้องเฮาบ่ได้ตอกทีนะคะ ตอกเป็นระยะนะคะเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็จะกบดินเอาดินกบนะคะข้างล่างนี่อย่าลืมนะคะพี่น้องว่าต้องเผื่อไว้นะคะเพราะว่าเวลาเขาใส่น้ำนี่ เขาจะน่วงน่วงผ้ายางนะคะพี่น้องภาษาอีสานเว้าไว้จังไดเนาะเขาจะดึงนะคะพี่น้อง เขาต้องเผื่อไว้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเมืองด่านผุนเนาะค่ะเนาะ ก็ซอยกันค่ะซอยกัน อาเพิ่นก็หน้าอยู่ข้างๆก็เอิ้นมาซอย เอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำกันตัวเพิ่นมาซอย <laughs> เพิ่นว่าตัวมากินข้าวเที่ยงนำตัวนี่เพิ่นน่ะ ที่แท้เอิ้นมาเฮ็ดเวียกนะ สวยงามค่ะพี่น้อง นี่ก็มีการวางแผนอยู่ค่ะอยากขุดอีกอยู่ค่ะหมองนี้นะคะอีกสองคลองแต่ว่าเฮากะ เอาตามกำลังตามเวลาเฮานะคะพี่น้อง อันนี้ขุดสองคนในมือหนึ่งนี่ก็ถือว่าเร็วเติบนะคะพี่น้องค่ะ เอาตามกำลังเฮาค่อยๆเฮ็ดไปค่ะที่ละอย่างเนาะ แล้วก็เฮาก็ลองเบิ่งก่อนว่ามันได้ผลดีบ่จังซี่เฮาค่อยมาลงมือทำสเต็ปที่สองนะคะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปทักทายบ่าวนิว <laughs> เอาอ้ายเจ้าคือเอาอันลูกน้องมาหลายคนแท้ คือเอามาหลายโตแท้ อีหยังล่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย คือว่าเอาไปบ้านเอามาหยังหลายแท้ อาบ่าวนิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอามาหยังหลายโตแถมมาจี
สวัสดีครับ
บริการ บ่มีไผกล้ารังแกเลย บริการหลายแห่งพี่น้อง บ่าวนิวบอกประโยชน์ในการปูผ้ายางหน่อยค่ะ
ประโยชน์ ประโยชน์ก็น้ำบ่ น้ำบ่รั่วลงครับผ้าบ่ขาด <laughs>
<laughs> อันนี้บ่ได้กวนแมันบ่ <laughs> เร็วๆทักทายพ่อแม่พี่น้องหน่อยเร็วๆอันมันสิขาดย้อนยังนี่
นี่แล้ว
นี่แล้ว ก็ว่าเปลี่ยนวิธีใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเออ เดี๋ยว หมาตำพี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวดีๆดีๆ
ดากจำเลยบานนี่ นี่แหละค่ะพี่น้องเป็นหยังคือต้องปูผ้ายางแบบว่าถมไว้แบบมิดๆนะคะพี่น้องเพื่อที่จะบ่ให้หมาเห็นนำนะแต่ก็ย่านอยู่ค่ะถ้าหมาลงนี่ก็เปอร์เซ็นต์หัวกันมันก็จะมีเกิดจะก็จะเกิดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ
หนาคือบาท ฮะ ฮะ หาซื้อบื้อเอ้ย
การปูผ้ายาง โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ประจบความจำเด็ดแล้ว โอ้มึงสิแบบเป็นข้องยาวแห้งเนาะ อาว่าตัวเอิ้นเอิ้นมากินข้าวเที่ยงนี่ตัวกันตัวสันเอิ้นมาเฮ็ดเวียก <laughs> อ้าวบ่บ่ใกล้จะสวยแล้วใกล้จะสวยแล้วอ่ะตอกไว้ตอกไว้ เห็นบ่ตอกแบบนี้มันก็ง่ายกว่าเอาดินกบเนาะแม่นบ่
ดินกบมันก็สูง
ดินกบมันก็ซูดซูดมันตะลุดตะลุด
หาซื้อบื้อ
เลี้ยงแบบปล่อยเด้ค่ะพี่น้องเลี้ยงแบบปล่อยเลยซื่อบื้อแห้ง มีแต่คนว่าพิษบูเป็นตาย่านนะ ปล่อยเลยผุนมาอีกแล้วตัวผุนโอ้ยผุนมาอีกแล้ว มาเกี่ยว
หมาซื้อบื้อ
<laughs> ใกล้แล้วค่ะพี่น้องใกล้ความเป็นจริงแล้ว เมืองอย่าดันโอ้ยมานี่
โอ้เยอะดีๆเยอะดีๆ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาดีๆเด้อแดงใหญ่ฮอดมือผู้จัดการเด้อ เอาไม้ไผ่มาเฮ็ด อ่าตอกลักลงนะคะแต่ไม้ไผ่นี่ก็ขอให้สั่นนิดนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าเราจะเวลากบดินเราก็จะบ่ได้ถอดออกนะคะแนะนำว่าให้เปิดน้ำใส่ก่อนค่ะพี่น้องนะคะเพราะเราจะหูการยืดหยุ่นของผ้ายางค่ะ ถ้าน้ำเพิ่นอยู่โตเราก็เอาน้ำมาหดดินนะคะ น้ำนี่เอ่อดินนี่แนะนำให้หดก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเอาลงแบบนี้ก็คือจะลงสระหลายกว่า ขอบบ่อนะคะ หดน้ำให้เปียกนิดนึงค่ะพี่น้องแล้วเราก็ค่อยถม เอ่อทำการปกนะคะปกขอบสระค่ะพี่น้อง ถ้าเราเอาน้ำลงแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็จะหูว่าบ่อเพิ่นเราควรจะเพื่อได้หลายปานใดเพื่อ อันนี้แค่กันผิดพลาดซื่อๆค่ะพี่น้องกันไว้ซื่อๆนะคะ กันไว้เฉยๆนี่ก็จะเริ่มตัดแล้วค่ะพี่น้อง จะเริ่มตัดลอกกรรไกรนะคะ เริ่มตัดเอ่อฝั่งที่เหลือนี่นะคะ พี่น้อง ม่วนนะเราก็ยังเอาไปเฮ็ดคลองน้อยๆเลี้ยงแหนแดงเลี้ยงหยังได้นะคะ พี่น้อง เราสามารถใช้ประโยชน์จากผาที่เหลือได้นะคะ อย่าทิ้งเด้อค่ะ ค่ะ เปิดน้ำใส่ก่อนนะคะ เปิดน้ำกำลังจะเปิดน้ำใส่ อันบ่แม่นสายหน่อยนี่นะคะพี่น้อง พี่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 ทอทอ <laughs> ทออยู่นี่นะคะ นี่อายเพิ่นกำลังต่อมานะคะ พี่น้อง กำลังต่อมา ปล่อยน้ำลง มาแล้ว โอ้ ถอยหลังอีกนิดนึงมึงละอ้ายอันมันสิถึกอันมอง มันสิถึกมองอันข้างๆมันสิเป็นโพงเขาเด้ แล้วสั่นก็เอียง เอาเอียงไป เออ อย่าให้มันถือขอบ โอเค เล่นน้ำเลยว่ายน้ำบานนี่ อ่าเขาก็รอเวลาค่ะ พี่น้องเปิดน้ำข้างๆนี่ก็ต้องเอาน้ำหดแห่ เอาพี่น้องคะผู้ใดพอมีพื้นที่ก็ลองเฮ็ดเมืองนะคะลองไปหาข้อมูลเมืองก็ได้ค่ะ ว่าข้อดีของคลองไส้ไก่มีหยังแน่เนาะค่ะเนาะเพื่อมันถือกับพื้นที่ของเฮาค่ะ บ่ว่าเฮาสิปลูกสิเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องเบิ่งค่ะ ว่ามันเข้ากับพื้นที่เฮาบ่เนาะค่ะเนาะ อืม อ่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยสิมาอัปเดตว่าน้ำเต็มยังเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิมาอัปเดตตอน เอ่อปิดขอบค่ะ ตอนเอาดินปิดขอบเนาะค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวให้เพิ่นพากันตัดผ้ายางก่อนค่ะไป
เย้ นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จนะคะพี่น้อง ถ้าคำนวณเวลาก็ใช้เวลาอยู่ หนึ่งวันกับอีกครึ่งวันนะคะพี่น้องนะคะได้บ่อหนึ่งมาแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ อ่าก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกลับไปปรับปรุงใส่เอาค่ะในพื้นที่เฮาค่ะพี่น้อง อย่าลืมว่าถ้าเป็นดินทรายเนาะค่ะถ้ากลบขอบแล้วก็สามารถหาหญ้ามาปลูกได้ค่ะพี่น้อง
มันก็เป็นหมากหญ้า พอหญ้าแบบนี้จะใบ คันมันใบขึ้นมายางก็ตัดออก
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่คอยติดตามรายการคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดี
เปลี่ยนมันยังจะหัก
อืม
ค่ะ